เขาชื่อริว
Attack Paris อย่างนั้นเหรอ เอเซ โนเซ
Never stop fighting for what you believe in.
ไม่เคยหน้านี่ หมู
I always dreamed of the day we would fight together.
Wanting a better life for you was all I ever dreamed of.
Attack commences in thirty seconds.
This place is a bit posh.
Well, it's high noon somewhere in the
Attack the objective.
เอาไปครับ
world.
Attack the objective.
กด ดี พี เอสคนละตัวครับผม
Attack the objective.
Five, four,
บอกเลย
three,
แพ้โคตรของตัวเอง
two, one. Attack commencing. Capture objective A.
บินหนีเหี้ยมาเหี้ยอะไรนะ
เรียบร้อยไปแล้วคอแซไอ้สัตว์
Coming in. Get your
อะไรเนี่ย
เอ เอฟ เค ก็เป็นอย่างนี้แหละ
เอ เอฟ เค ไม่เสร็จเลยด้วยนะเนี่ย
<laughs>
โอ้ยยัง เอ เอฟ เค ไม่เสร็จเล ย
لسه في ناس لازم احميهم.
แปลว่าอะไร เอ เอฟ เค ไม่เสร็จ
เดี๋ยวต้องกลับไปอีกไง
<laughs> กลับไปออกจากเกมไปเลยดีกว่า
เฮ้ย ได้เหรอวะ
แต่นี้มีน้องต้องบอกกันโน้
I've sighted the enemy.
แทงยืนบ้านเรียบร้อย
أهلا.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเยี่ยมอยเกือบเสียนะครับผม
You're going to live.
ไอ้มอยนี่ก็ผมฮิวเพื่อนหน่อย เออ เออ
จอมันชอบคนเก่งๆนี่อะไร
อุ้ยอุ้ยอุ้ย รุนแรงมากนะครับผมสำหรับเนี่ยฮะ
แทง
ฟาร่า left the game เรียบร้อย
Healed up. Being in hand.
เล่นกระจอกออกเองแล้วก็ออก
เออ
I will
ก็บอกแล้วแพ้ออกกระจอกเข้า
Much better. Oh, this will only hurt for a
นึกว่าพวกกูจะอ่อนแอนะ อย่านึกนะ
Changing position.
ก็อยู่ก็อยู่
It'll take more than that to keep me out of the fight.
The battle continues.
ازيك؟ Watching your back.
ยังไง ยังไง
เออตายสองแล้วไงไอริว
Adaptive circuits engaged.
เออไป ตัวฟิตหลับช่างมันปล่อยมันปล่อยมันข้างหลังวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
เข้าเข้าเลยเข้าเลย ตายหมดแล้ว
Sixty seconds remaining.
มันมาแล้วไอโคไอโคไหนแล้ววะ
Step right up.
<laughs> เต็มแล้วได้ยัดแล้ว <laughs> มันบินเร็วมากเลย เมออย่าเพิ่งตายเมอโอ้โหแม่งก็ยื้อไปไม่ได้
Keep out of my way.
เองคลางเองคลางเอง
เฮ้ยค้างเองเหรอ
คลางเอง
ไอ้เหี้ยนึกว่าคิ้วไอ้สัส
อยู่ไหนวะ
เฮ้ยเกิน
Commence attack on objective B.
Dog
Thank you.
Hello there.
แม่งโคตรโบกหูล้าวาเลยอะ
เข้าทางไหนซ้ายขวากลางขวาแล้วกัน
และจะและจะไปช่วย
<laughs> เหมือนมึงเพิ่งดูเมื่อคืนเลย <laughs>
มีใครแบบคิดจะแบบ
ตายอย่างเงี้ยเป็น support อย่าอย่าอย่าแหลม <laughs> อย่าแหลมอย่าแหลม
เฮ้ยอย่าทำ spoil น้อง
อุ้ยตายเลยเรา
เหี้ยแม่งวันฟอสองอันได้ไงไว้สัตว์
ดราก้อนบอลแหละก็โกคูกับเบจิต้าแหละพูดแค่นั้นแหละ
เออไอ้เหี้ยสีเหมือนกันด้วยนะสี
الامتحان يكرم المرء أو يهان.
สี แดงกับสีฟ้า
You needed a
หัวตั้งนี่ถือว่าใช่แล้วจริง
เดี๋ยวคุณผู้ชมโกรธนะ
กดได้เลย
แต่แต่จริงๆนะ ถ้าแม่งเอาเข้าเนื้อเรื่องหลักนะบอกเลยว่าเละแน่นอน ลงแน่
ทำไมอ่ะก็สู้กันเป็นดาวนาแม็กไง
มันสนุกนะแต่แบบ มันเละไปหน่อย
มันเละแล้วก็ปรับได้
ดีแล้ว เพราะสเกลมันโหดไงมันก็ต้องอย่างนี้ แหละ
Where does it hurt?
เฮ้ย มีการเข้ามันเกิดขึ้นอ่ะ โอ้ทหารปะโท
โอ้ควายเอ้ย
แม่งควายเหยียบขี้หายทหารเลย
กูไม่ไหวกับพวกแม่งไอ้สัส เห็นคนโง่ เล่นเกมอ่ะ
What the fuck
You needed a goddess?
It's just a scratch. You'll be fine.
ฮิวฮิวเออฮิวเมอเมอไอ้เมอ ไอ้เมอแม่งจุกซะกูฮิวไม่ได้เลย
ซอมอยู่ข้างหลัง
This will help.
ตายไหว
เข้าแล้วมั้งต้องเข้าแล้วมั้ง
You're not getting rid of ازيك؟
ต้องขอโทษคุณผู้ชมด้วยนะฮะ
แต่จะได้อีกอย่างนั้นอีกแล้วเหรอ
Sixty seconds.
อย่าชนะง่ายๆแบบนี้
<laughs> ง่ายๆแบบนี้ก็ดีแล้ว
บอกว่าเอ็มโอเค
โอเออโอเคบอก ปัญญาอ่อน อีกสักสองเกมนะ